แล้วก็สายที่สำคัญของเขาเลยเป็นสายถักนะคะเฮ้ยมีฟงมีไฟนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเคลมว่าสามารถบิดงอได้ในระดับหนึ่ง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้ สำหรับในวันนี้เราก็กลับมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันนั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้บุ๋มก็มีหูฟังนะคะทุกคนจากทาง Signo จะมาทำการรีวิวให้ทุกคนดูกัน ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือตัว HP-835 Morismo นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นหูฟังนะคะที่ เขาจะชูนะคะเรื่องของ Extra Bass มานั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีประกันถึง 2 ปีจากทาง Signo อีก นี่ก็คือแบบว่าแค่นี้ก็สุดยอดมากแล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวบุ๋มแกะให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะคะ อาจจะไม่ทำเป็นแนวตั้งให้ดูนะ เพราะว่าอันนี้บุ๋มก็จะแกะแบบพร้อมๆกับทุกคนเลยแล้วกัน สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือแน่นอนห่อหูฟังแบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ตามมานะคะก็จะมีเป็น ใบรับประกันนะคะที่เราสามารถเขียนแล้วก็ส่งไปให้เขาได้นะคะ และแน่นอนที่ขาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือจะมีเป็นสติกเกอร์ Signo นะคะเราสามารถเอาไปติดตรงไหนเท่ๆก็ได้นะคะทุกคนเขามีแถมทุกกล่องที่เป็นสินค้าของ Signo เดี๋ยวเรามาดูหูฟังกันเลยดีกว่า เวบ เฮ้ยทุกคนดู ดีไซน์และหน้าตาของน้องเขานะคะ ก็จะออกแนวเป็นกลมๆวงรีวงกลมไปแหละ เป็นแบบวงรีนะคะทุกคนเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีโลโก้ทุกคนเห็นหรือเปล่า โอเค นี่ก็จะเป็น ลักษณะนะคะด้านบนอุ้ยตรงนี้มีโฟมด้วยนะคะทุกคนเพิ่มความนุ่มนิ่ม แล้วก็ปรับระดับได้นะคะสำหรับใครที่แบบหัวใหญ่กลัวแบบใส่ไม่ได้ ปรับให้สุดขนาดนี้ผมว่าน่าจะต้องใส่ได้แล้วแหละ <laughs> โอเค นี่สามารถล็อกได้ มันจะแบบมีเลเวลนะคะ มีตัวเลข 1 2 3 อยู่นะคะว่าแบบตอนนี้เราอยู่ที่ระดับเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะ นี่ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ตัวนี้ยังมีไมค์นะคะ นี่เลย แบบยื่นออกมาแบบนี้ แต่ว่าไม่สามารถถอดได้นะคะ เป็นไมค์แบบติดมากับหูฟังนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของต่อไปนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือ มีที่สำหรับ control นะคะนี่เลย ตรงนี้นะคะก็จะมีปุ่มนะคะสำหรับเปิดปิดอยู่ แล้วก็จะมี ที่สำหรับเลื่อนเพิ่มเสียงลดเสียงฝั่งนี้นะคะ นี่เห็นหรือเปล่าฝั่งนี้นะคะ แล้วก็สายที่สำคัญของเขาเลยเป็นสายถักนะคะเฮ้ย รุ่นนี้บุ๋มก็ไม่ได้คิดว่าจะเซอร์ไพรส์ด้วยการมากับสายถักแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวต้องไปลอง test กันอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันจะเป็นยังไงอะ โอเค เดี๋ยวขอเอากล่องลงไปเลยดีกว่า มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเสียบสายโอ้โหโอ้แล้วก็ที่สำคัญ น้องเขานะคะสามารถ ต่อแบบสายแจ็คได้ด้วยนะคะนี่เลยมีทั้ง เป็นสายแบบว่าเขียวแดงเป็นไมค์กับลำโพงอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนนี่ให้ดูอ่ะ นี่ เห็นปะ หรือว่าถ้าหากเรา แบบว่ายังเสียงแค่แจ็คเดียวมันก็ทำได้นะ เพราะว่ามันมีแบบเนี่ย เห็นปะ ก็ทำได้เหมือนกันเสียบกับมือถืออะไรอย่างนี้เนี่ยทุกคน ก็เสียบแบบนี้จะได้เข้าคอมได้แบบแยกเป็นหูฟังอะไรได้ แล้วก็มีฝั่งหนึ่งเป็น USB นะคะทุกคน และตอนนี้นะคะบุ๋มก็เสียบสายเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนก็จะมีไฟขึ้นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ซึ่ง โอ้ไม่ใช่ไฟแบบอยู่นิ่งนะคะทุกคนเป็นไฟที่หมุนไปเรื่อยๆด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่แบบก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สังเกตดูตรงตุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ ก็มีไฟออกมาเหมือนกันนะคะทำให้มันรู้สึกแบบตอนนี้คือเรา เปิดหูฟังอยู่นะคะ <laughs> ประมาณนั้น เดี๋ยวมาพูดถึงตรงนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ สัมผัสสำหรับบุ๋มถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าจะไม่ทำให้ปวดหูนะคะสำหรับคนที่แบบหูอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าถ้าหากใครหูใหญ่ อันนี้บุ๋มไม่มั่นใจนะ เพราะว่ามันมีรูประมาณเนี้ยทุกคน มันแบบ ก็ได้อยู่แหละ คงไม่มีใครหูใหญ่ไปกว่านี้หรอกมั้ง หรือถ้ามีก็ต้องลองเทสดูก่อนนะคะ แบบไปลองที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย มาบุ๋มจะใส่เลยแล้วกันนะคะทุกคน มันเป็นการเสียเวลา และตอนนี้บุ๋มก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนออกมาลักษณะประมาณนี้เลย อันนี้ก็ปรับได้อยู่นะคะ นิดหน่อยนี่เห็นไหมก็ปรับได้อยู่ อันนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นไง มีฟงมีไฟนะคะ ถือว่าดี เดี๋ยวบุ๋มขอลองปุ่มอันนี้สักนิดนึง บุ๋มอยากจะรู้นะคะว่าเปิดปิดเนี่ยมันคืออะไร อ๋อ เปิดปิดไฟค่ะทุกคน แหมตกใจหมดเลย เดี๋ยวขอเทสเสียงเลยดีกว่านะคะ
โอเคค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นการทดสอบเสียงนะคะ จากไมค์ของเจ้าตัวหูฟัง Signo HP-835 นั่นเองนะคะ นี่คืออยู่ในระดับที่แบบจ่อปากเลยนะคะทุกคน อ่ะบุ๋มจะลองบิดสักหน่อยให้มันออกไปห่างๆนิดนึงนะคะ โอเค ประมาณนี้ ทุกคนคิดว่าเสียงเป็นไงบ้างคะ ฮัลโหล test 1 2 3 4 ฮัลโหล test ฮัลโหล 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 อ่ะ สิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน มันอาจจะไม่ได้แบบเสียงใสดีเวอร์นะคะ แต่สำหรับบุ๋มคิดว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะคะสำหรับราคานี้ เฮ้ย แล้วเหมือนว่าอ่ะบุ๋มลองเงียบดูสักนิดนึงนะคะ ทุกคนดูเสียง noise กันสักหน่อย ก็ถือว่าไม่ได้แบบเสียงดังอะไรมากมายนะคะทุกคนเดี๋ยวบุ๋มจะลองพิมพ์คีย์บอร์ดดูนะคะ เหมือนการ test ไมค์เลยฮะอันนี้อ่ะเดี๋ยวเอาเป็น Notepad มาพิมพ์นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนฟังเสียงคีย์บอร์ดนะคะ ว่าจะเข้ามากน้อยแค่ไหน อันนี้คือแบบพูดไปด้วย แล้วก็แบบว่ากดคีย์บอร์ดไปด้วยนะคะ แบบสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง swiftie craftmer นะคะ สมมติว่าเราแบบเล่นเกมไปอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอ่ะเสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือเสียงที่ได้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเสียงคลิกเมาส์คลิกสักหน่อย ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะคะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเข้าแหละ มันไม่ได้แบบตัดเสียงรบกวนแบบ 100% ขนาดนั้นนะคะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับการทดสอบเสียงไมค์นะคะ
โอเค ก่อนที่บุ๋มจะไปทดสอบฟังเสียงเบสนะคะ ที่เขาเคลมว่าแบบมันดีนักดีหนาสำหรับตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันสักนิดนึงนะคะ ว่าสเปคของเจ้าตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โดยหลักๆอย่างที่บอกนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยเป็น Extra Bass นะคะ Surround แล้วก็จะมีเป็น Remote Control ซึ่งเราก็ให้ทุกคนดูไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็น Ultra Lightweight นะคะ ก็คือมีไฟนั่นเองนะ แล้วก็เป็นแจ็ค 3.5 นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งสามารถต่อกับพวกมือถือได้นะคะ แล้วต่อไปตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นสเปคด้านหลังกล่องนะคะ ที่ถ้าหากใครแบบซีเรียสเรื่องสเปคเรื่องตัวเลขนะคะ ก็สามารถดูที่ตรงนี้ได้นะคะ หลักๆเลยก็คือ Max Input Power นะคะ อยู่ที่ประมาณ 20 วัตต์นะคะ ทุกคนการกินไฟ Speaker Diameter 50 mm <laughs> บุ๋มก็ไม่รู้ไงมันคือค่าอะไรนะคะ ไมค์นะคะจะเป็นแบบไมค์ Omni Directional นะคะ นั่นก็คือจะเป็นแบบรับเสียงตรงเนี้ย <laughs> ทุกคนเข้าใจปะรับเสียงตรงรอบๆตัวไมค์ของเขาเนี่ยค่ะทุกคน คือมันไม่เหมือน cardioid cardioid มันจะรับด้านหน้าถูกไหม แต่ว่าถ้าเป็น Omni เนี่ยมันก็จะรับเป็นแบบวงกลมโดยรอบนั่นเองนะคะ โอเค โดยหลักๆนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้กันสักหน่อยดีกว่า ตัวนี้นะคะเขาก็จะเคลมว่าสามารถบิดงอได้ในระดับหนึ่งนะคะสำหรับหูฟังตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นไฟ มีไมค์นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นตรงที่ครอบนะคะ จะเป็นหนังนั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นหนังเทียมเนาะ ต่อไปเดี๋ยวบุ๋มขอลองทดสอบนะคะทุกคนในการฟังเสียงของหูฟังตัวนี้กัน เดี๋ยวบุ๋มจะมาบอกประสบการณ์ว่ามันเป็นยังไง บุ๋มลองทดสอบให้ไมค์นะคะ ฟังดูนะคะว่าไม่รู้ทุกคนจะได้ยินด้วยหรือเปล่านะคะ อยากให้ทุกคนได้ยินเหมือนกันน่ะ มันก็โอเคนะ มันดีอยู่
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I
โอเคค่ะทุกคนโดยคร่าวๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะคะ ซึ่งถามว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมสำหรับบุ๋มบุ๋มคิดว่าคุ้มมากนะคะ แล้วก็แบบใช้กับพวกมือถือได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบที่มันมีสายแบบ หัวแจ็ค2หัวนะคะ ก็อาจจะเป็นปัญหานิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเสียบแค่ USB ไมค์กับหูฟังมันจะไม่ทำงานเนาะ เพราะว่าในส่วนของ USB เนี่ยมันจะเอาไว้สำหรับเปิดไฟตรงนี้เฉยๆนะคะ ซึ่งถ้าหากไม่ใช้ไฟตรงนี้อยากจะเสียบมือถือนะคะ ก็สามารถใช้เป็นแจ็คที่มันเป็นหัวเดียวอะเสียบได้นะคะ ดังนั้นก็ข้อพิจารณาหลักๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้แหละ ถ้าหากใครแบบว่าชอบอยากเอาไปใส่แบบเครื่องมิกเซอร์นะคะ ต้องการแยกเสียงไมค์เสียงหูฟัง อะไรอย่างนี้ก็ สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะทุกคน พวกเครื่องคอมอะไรเงี้ยบุ๋มก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าหากใครที่แบบเอาไปใช้โน้ตบุ๊กมันมีแค่รูเดียวนะคะ ก็ถามว่าได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันค่ะทุกคน ซึ่งก็นี่แหละค่ะหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าหากแบบเรามีแค่รูเดียวจริงๆเราก็สามารถถอดไอ้2สายตัวนั้นออก แล้วก็เสียบได้เหมือนกันนะคะ มันก็จะทำงานเหมือนกันนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวของบุ๋มก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย